โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลแชลเลนเจอร์คัพ สองพันยี่สิบสี่ ประเภททีมหญิง ระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประเทศฟิลิปปินส์ สำหรับรายการนี้ทีมที่เป็นแชมป์จะได้เลื่อนชั้นเข้าไปเล่นรายการวอลเลย์บอล วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า โดยมี แปด ทีมเข้าร่วมการแข่งขันดังนี้ ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศเวียดนาม ประเทศเช็ก ประเทศอาร์เจนตินา ประเทศเบลเยียม ประเทศสวีเดน ประเทศเปอร์โตริโก และประเทศเคนยา มาดูโปรแกรมการแข่งขันในรอบแรกกันบ้าง จะแบ่งเป็น สอง วัน โดยการแข่งขันจะเป็นแบบน็อกเอาท์ แพ้ตกรอบโดยทันที วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกาทีมชาติเปอร์โตริโก พบทีมชาติเคนยา วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทีมชาติเบลเยียม พบทีมชาติสวีเดน วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกาทีมชาติเช็กพบทีมชาติอาร์เจนตินา วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทีมชาติฟิลิปปินส์พบทีมชาติเวียดนาม